เราจะเริ่มจากขั้นตอนของการตัดผ้าตัวหน้ากากชิ้นด้านนอกก่อนนะคะ ในขั้นตอนนี้ก็คือผ้าที่เรามีอยู่ตอนนี้นะคะจะเป็นผ้าที่เราตัดด้านนอกให้กลับนะคะส่วนที่เป็น ด้านหลังผ้าลายนะคะแล้วนำแบบตัดที่เป็นชิ้นหน้ากากด้านนอกนะคะนำมาวางแล้วเราก็จัดการวาดนะคะเวลาวางเนี่ยนะคะให้ประหยัดผ้าเท่าที่จะทำได้นะคะแล้วก็ดูตามลายผ้านะคะมันจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะมีสัญลักษณ์อยู่เนาะให้เรานำชิ้นแพทเทิร์นนะคะหรือแบบตัดเนี่ยนะคะดำเนินการวาดลงไปเลยค่ะนะคะ ค่ะ วาดนะคะ ตามนี้ ค่ะจะเห็นว่ามันจะมีตำแหน่ง mark นะคะเราก็ติ๊กนะคะตามตำแหน่ง mark ไปด้วยนะคะจากการขีดตามตำแหน่ง mark เอาไว้เป็นสัญลักษณ์เวลาที่เราประกบผ้าจะได้มีตำแหน่งที่เราเฉลี่ยผ้าได้ค่ะอันนี้คือด้านหนึ่งมันจะมีด้านซ้ายกับด้านขวา อีกด้านหนึ่งเราก็จะกลับนะคะกลับแล้วก็วาดเหมือนกันค่ะนะคะ พอเราวาดเสร็จเรียบร้อยปุ๊บนะคะชิ้นที่ได้ออกมานะคะจะเป็นชิ้นสำเร็จแบบนี้ค่ะ จะเป็นชิ้นสำเร็จแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือชิ้นสำเร็จนะคะเสร็จแล้วเราก็นำไปตัดนะคะตัดด้วยกรรไกรตัดผ้านะคะเมื่อตัดเรียบร้อยปุ๊บตัดตามแนวต่างๆนะคะตัดตามแนวต่างๆที่เราขีดเอาไว้นะคะเมื่อตัดเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะได้ชิ้นอะไหล่งานนะคะที่ออกมาเป็นแบบนี้นะคะจะมีชิ้นด้านซ้ายด้านขวานะคะตอนที่เราวางผ้าเพื่อตัดมันจะออกมาเป็นแบบนี้เนาะนะคะพอเราตัดเรียบร้อยปุ๊บนะคะกลับมาด้านที่เป็นผ้าลายมันก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะนี่คือในขั้นตอนการตัดผ้าที่เป็นชิ้นผ้าตัวหน้ากากด้านนอกค่ะ ขั้นตอนต่อมาก็คือเราจะมาตัด ผ้าตัวที่เป็นชิ้นหน้ากากรองในนะคะแล้วก็ชิ้นสาบหน้ากากด้านข้างนะคะค่ะแพทเทิร์นที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะคะที่เราเตรียมเอาไว้อันนี้เป็น ชิ้นสาบหน้ากากรองในแล้วก็ชิ้นสาบด้านข้างหน้ากากนะคะเราก็จะวางลงไปบนผ้านะคะวางแบบตัดลงไปบนผ้าค่ะแล้วก็วาดเหมือนตามปกติของเรานะคะ พอเราวาดเรียบร้อยปุ๊บนะคะด้านหนึ่งแล้วเราก็ต้องกลับมาอีกด้านหนึ่งนะคะเมื่อกลับแล้วนะคะก็วาดลงไปนะคะพยายามให้ประหยัดผ้าที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะคะค่ะพอเราวาดด้านนี้แล้วเราก็เอาชิ้นรองในนี่แหละค่ะมาวางต่อนะคะวางต่อแล้วเราก็กลับผ้าเหมือนเดิมค่ะพยายามให้ประหยัดผ้าที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะคะพอเราวาดเสร็จเรียบร้อยทุกชิ้นนะคะเราจะได้ออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้ค่ะ นะคะจะได้ออกมาเป็นหน้าตาเป็นแบบนี้หลังจากนั้นนะคะเราก็จะจัดการตัดนะคะตัดออกมาให้สำเร็จทุกชิ้นนะคะค่ะเมื่อตัดเรียบร้อยปุ๊บนะคะเราจะได้ชิ้นอะไหล่ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ นะคะอันนี้ก็คือชิ้นที่เราตัดได้นะคะตัดออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะชิ้นนี้เมื่อครู่นี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือชิ้นที่เราตัดออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะอันนี้ก็คือส่วนที่เป็นผ้าชิ้นรองในทั้งที่เป็นรองในตัวหน้ากากและรองในด้านข้างของหน้ากากค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาวางแบบตัดสำหรับผ้ากรองหรือฟิลเตอร์กันนะคะค่ะแผ่นฟิลเตอร์ที่เรามีอยู่นะคะนำมาวางแบบลงไปแต่อย่างที่เคยย้ำไว้ว่าให้พยายามประหยัดผ้าที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะคะอันนี้จะเป็นแบบสาธิตเฉยๆเองเราวางลงไปเรียบร้อยแล้วเราก็จะวาดให้เรียบร้อยเมื่อวาดเรียบร้อยแล้วนะคะชิ้นงานที่ได้ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะนะคะอันนี้เนี่ยจะวาดเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็จะจัดการดำเนินการตัดเหมือนตามปกติค่ะและเมื่อตัดเรียบร้อยปุ๊บชิ้นอะไหล่ที่ได้นะคะค่ะเราจะได้ออกมามีหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะนะคะอันนี้ก็คือเป็นแผ่นฟิลเตอร์นะคะหรือเป็นแผ่นรองในซึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะนำมาวาดแบบกันนะคะวาดแบบสำรองเอาไว้เลยค่ะเพื่อที่จะเอามาใช้ในการเย็บต่อไปนะคะเวลาวาดแบบให้วางไปแบบนี้สำหรับผ้าที่เราตัดได้หรือชิ้นรองในที่เราตัดได้วางลงไปแบบนี้นะคะสังเกตดีๆนะคะว่ามันจะมีแนวสามเหลี่ยมที่เกิดขึ้นตรงนี้คือแนวที่เราจะไปเย็บค่ะให้จัดการวาดลงไปเลยนะคะค่ะวาดลงไปเลยพอเราวาดเรียบร้อยปุ๊บนะคะงานที่ได้นะคะก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะขออนุญาตยกให้ดูนะคะงานที่ได้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้อันนี้ก็คือชิ้นตัวที่เป็นฟิลเตอร์ค่ะ